สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
พ่อแม่ใจสลายลูก สิบสาม ปีตามเทรนด์ฮิตจนโคม่าก่อนตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจจากกรณีที่เป็นที่พูดถึงจำนวนมากในโลกออนไลน์เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศมีรายงานว่าครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสียลูกสาววัย สิบสาม ปีไปอย่างไม่มีวันกลับหลังจากที่เธอลองทำตามเทรนด์ฮิตจนกระทั่งนำมาสู่อาการโคม่าและเสียชีวิตในที่สุดรายงานระบุว่าสาวน้อยวัย สิบสาม ปีอาศัยอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นรัฐวิกตอเรียทางตอนใต้ของประเทศออสเตรเลียเธอได้เสียชีวิตหลังจากลองทำตามกระแสโซเชียลที่เรียกว่าโครมมิ่งภายหลังครอบครัวของเด็กผู้เสียชีวิตเรียกร้องให้มีการดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีกโดยเด็กหญิงเอสราเฮเนสวัย สิบสาม ปีทำตามกระแสนิยมบนโลกโซเชียลที่เรียกว่าโครมมิ่งซึ่งเป็นการสูดดมสารต่างๆเช่นสีโลหะตัวทำละลายน้ำมันและสารเคมีจากกระป๋องสเปรย์โดยเฉพาะสเปรย์ระงับกลิ่นกายเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกมึนเมาเหมือนสารเสพติดด้าน news ดอท คอม เว็บไซต์ข่าวท้องถิ่นระบุว่าเธอไปนอนค้างบ้านเพื่อนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาและเอสราได้ลองสูดดมสเปรย์จากกระป๋องระงับกลิ่นกายส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันจนต้องใช้เครื่องช่วยพยุงชีพเป็นเวลา แปด วันแต่ท้ายที่สุดแพทย์บอกว่าสมองของเธอเสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้และครอบครัวตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจโดยนายพอและนางแอนเดรียเฮเนสพ่อแม่ของเอสรา รวมถึงเซตและชาลีพี่น้องของเด็กสาวพากันกอดเธอจนวินาทีสุดท้ายทั้งนี้รายงานของสื่อออสเตรเลียระบุว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กวัยรุ่นออสเตรเลียเสียชีวิตหลังพยายามทำการสูดดมสารพิษตามเทรนด์โครมมิ่งโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีเด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีเสียชีวิตและยังมีวัยรุ่นสาวที่สมองได้รับความเสียหายจากการทำตามเทรนด์ดังกล่าวพร้อมกันนี้หลังจากการเสียชีวิตของเอสรา กระทรวงศึกษาธิการรัฐวิกตอเรียกล่าวว่าจะเพิ่มความพยายามในการให้ข้อมูลและความรู้แก่เด็กๆในเรื่องผลเสียที่ร้ายแรงของการโครมมิ่งขณะที่ครอบครัวเฮเนสทำภารกิจช่วยสร้างความตระหนักถึงอันตรายจากการสูดดมสารพิษเนื่องจากพวกเขาเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าการโครมมิ่งคืออะไรกระทั่งได้รับสายโทรศัพท์จากโรงพยาบาลที่แจ้งเรื่องลูกสาวหลังจากนั้นพวกเขาก็แนะนำเด็กและวัยรุ่นเพื่อไม่ให้ทำหลังจากนั้นพวกเขาก็แนะนำเด็กและวัยรุ่นเพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำรอยเหมือนลูกสาวของตนซึ่งนายเฮเนสกล่าวกับเฮโรซันว่าพวกเราอยากช่วยเหลือเด็กๆไม่ให้พลาดตกหลุมพรางจากการทำสิ่งไร้สาระพวกนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่อาจจะเป็นสงครามครูเสดของเราไม่ว่าคุณพยายามจะช่วยเหลือมากแค่ไหนแต่คุณไม่สามารถบังคับพวกเขาได้พวกมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาอยากจะทำด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามนอกจากนี้ครอบครัวยังเรียกร้องให้การทำ ซี พี อาร์ เป็นบทเรียนภาคบังคับในโรงเรียนและเรียกร้องให้บริษัทผู้ผลิตสเปรย์ระงับกลิ่นกายปรับสารประกอบในผลิตภัณฑ์ให้มีความปลอดภัยมากขึ้นและเป็นพิษน้อยลงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews
ขอบคุณครับ